ซองเดียว มะนาวโคตรดก ลูกใหญ่ นี่ครับ เต็มต้นเลยครับ แล้วก็สามารถกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา บำรุงครับบำรุงให้มะนาวของเราครับ ลูกใหญ่โตไว ออกดอกออกผลดกเต็มต้นนะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือ กาแฟนั่นเองครับ กาแฟซองเดียวสามารถทำให้มะนาวของเรา ออกดอกออกผล ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ดกมากครับ ดกเต็มต้นนะครับ โดยวิธีง่ายครับคุณผู้ชมครับ ไปครับไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติด ดอกออกผลผลใหญ่ๆ แบบนี้ ด้วย กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำไป บำรุงให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้นะครับ อย่างแรก ก็จะมี กาแฟหนึ่งซองครับในกาแฟก็จะมี ไนโตรเจนสูงซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบ สำคัญของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่สองก็จะมีนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่สาม โมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ ในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไว แข็งแรง ติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ไล่แมลงกำจัดแมลง ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ หนึ่งแก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไปสองฝานะครับ แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะคือนี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ หนึ่งช้อน แบบนี้ครับ หนึ่งช้อนครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน และอีกอย่างก็คือสามารถบำรุง พืชผักต้นไม้ที่มีผลได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มะม่วง หรือว่ามะเขือพริกก็สามารถบำรุงได้หมดนะครับ โดยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปใส่น้ำนะครับ น้ำเปล่า นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่า มาสิบลิตรนะครับ แล้วให้เราใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำ บำรุงมะนาว ให้ลูกใหญ่ผิว เนียนสวยโตไว แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ บำรุงรากให้แข็งแรง ป้องกันแมลงได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา นี่ครับคุณผู้ชมครับ นำปุ๋ยน้ำของเรามาเลยครับ ราดรดตรงโคนต้นแบบนี้ครับ จะทำให้ มะนาวของเรา โตไว ผิวนวลแบบนี้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกเล็กๆแบบนี้ก็สามารถโตไวได้ด้วยนะครับ นี่เป็นต้นเลยครับ ดกมากๆเลยครับ ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ จะทำให้มะนาวของเรา มีกินตลอดทั้งปีเลยนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ ออกเป็นพุ่มเป็นพวง แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ถั่วฝักยาวกำลังออกลูก แบบนี้ครับ หรือว่าออกฝักแบบนี้ เราก็สามารถ ลาดรดลงไป ตรงโคนต้น ถั่วฝักยาวของเราแบบนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้ถั่วฝักยาวของเรา นี่ครับ โตไว แข็งแรง ฝักยาวใหญ่แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับกำลังติดดอกเลยครับ มะเขือ ก็สามารถลาดรดลงไปได้เลยนะครับ จะทำให้ ต้นมะเขือของเรา โตไวแข็งแรงใบเขียว ใหญ่แบบนี้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ รากเจริญเติบโตไวมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ราดรดแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูสิครับ มะเขือ โตมากเลยครับคุณผู้ชมครับ หืม สุกคาต้นเลยครับ ราดรดลงไปแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำปุ๋ยน้ำ บำรุงมะนาว บำรุงมะเขือ หรือว่าพืชผัก ต้นไม้ ที่ออกลูกเป็นผลแบบนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ